กลุ่มเครือโรงพยาบาลบางปะกอก หนึ่งในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำขนาดใหญ่ โดยการให้บริการที่เป็นมิตรและการรักษาที่ได้มาตรฐานในระดับสากล ทำให้ได้รับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากผู้ใช้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ มาตลอดกว่า 40 ปีที่ผ่านมา จากจุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2524 บางปะกอกโพลีคลินิกก่อตั้งขึ้นโดยแพทย์หญิงเจรียง จันทรกมล และรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิทยา จันทรกมล ที่มีจุดเด่นในเรื่องการดูแลเอาใจใส่ ให้บริการผู้ป่วยดุจญาติมิตร
เราได้ไปเปิดคลินิกที่แถวแถวบางปะกอกนะคะเริ่มจากการเป็นโพลีคลินิก แล้วก็โชคดีที่ได้เพื่อนๆมาช่วยกัน เราก็มีความตั้งใจเรื่องเดียวกันก็คือดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด ให้เขาหายเร็วที่สุดกลับบ้านเร็วที่สุด เป็นเรื่องของการทำงานซึ่งเรามีความเห็นตรงกันเลยได้มาช่วยกันตรงนั้น
จากการดูแลเอาใจใส่ ให้บริการผู้ป่วยดุจญาติมิตร ทำให้บางปะกอกโพลีคลินิก ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากประชาชนในพื้นที่ จนเป็นที่รู้จักและมีผู้รับบริการจำนวนมาก จึงได้มีการขยายสถานที่ และจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลบางปะกอก1ขึ้น นับเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของกลุ่มบริษัทในปีพ.ศ. 2537 ด้วยเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาการให้บริการสู่มาตรฐานสากล มีความพร้อมทางด้านบุคลากรการแพทย์เฉพาะทางสาขาต่างๆ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย จึงได้มีการขยายกิจการโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่ง เพื่อตอบสนองความต้องการจำนวนของผู้ใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ปัจจุบัน กลุ่มเครือโรงพยาบาลบางปะกอก ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลในเครือ 8 แห่ง ซึ่งทั้งหมดได้รับมาตรฐาน HA จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล รวมถึงโรงพยาบาลบางปะกอก 9 International และโรงพยาบาลปิยเวชที่ได้รับรองมาตรฐานในระดับสากลจากองค์กร Joint Commission International หรือ JCI และมีสถาบันสุขภาพและความงาม 1 แห่ง ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ 1 แห่ง โดยกลุ่มเครือโรงพยาบาลบางปะกอก สามารถรองรับผู้ป่วยในรวมกว่า 1,000 เตียง ผู้ป่วยนอก 7,738 คนต่อวัน มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมกว่า 1,289 คน และพยาบาล 2,445 คน พร้อมทั้งบุคลากรทางการแพทย์กว่า 1,719 คน ประกอบกับทีมงานบริหารที่มีวิสัยทัศน์ และประสบการณ์มาอย่างยาวนานในด้านการให้บริการทางการแพทย์ ที่มีจุดยืนเดียวกันในการดูแลผู้ป่วย
ในการดูแลคนไข้ในการดำเนินโรงพยาบาลของเครือบางปะกอก เรามีหลักการที่สำคัญอยู่ข้อหนึ่งก็คือ Heart หรือว่าหัวใจ คือการดูแลคนไข้ด้วยหัวใจครับผม ก็คือประกอบด้วย HEART นั่นคือหัวใจของชาวบางปะกอก บุคลากรชาวบางปะกอกที่จะดูแลคนไข้ ประกอบด้วย Holistic Care ก็หมายถึงการดูแลคนไข้แบบองค์รวม ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ ตัว E ก็คือ Excellent Service คือการบริการเหนือความคาดหมาย การบริการด้วยใจ ตัว A ก็คือ Accountability หมายถึงความรับผิดชอบต่อคนไข้ต่อหน้าที่การงาน ส่วน Result Oriented ก็คือความคาดหวังในผลการดูแลรักษา ให้ผลการดูแลรักษาออกมาดี ส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนสำคัญก็คือการทำงานร่วมกันเป็นทีม ตั้งแต่ผู้บริหารไปจนแพทย์พยาบาล ตลอดจนรปภ.ที่ดูแลโรงพยาบาล เราให้ความสำคัญและทั้งหมดที่ต้องดูแลผู้รับบริการหรือคนไข้เป็นทีมครับผม
นอกจากการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจแล้ว กลุ่มโรงพยาบาลบางปะกอกยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือสังคมผ่านกิจกรรมต่างๆของกลุ่ม ทั้งการจัดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ บริจาคสิ่งของบรรเทาทุกข์ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไปจนถึงการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ต่างๆ โดยการสนับสนุนทีมแพทย์ฉุกเฉิน และยารักษาโรค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างทันท่วงที จากสถานการณ์วิกฤตของโควิดที่ผ่านมา เครือโรงพยาบาลบางปะกอกได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม และจัดเตรียมบุคลากรเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางให้ความรู้ จัดหา แจกจ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น และช่วยสรรหาวัคซีนให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงตามนโยบายของรัฐ อีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของเรา คือการได้ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ผ่านโครงการผ่าตัดหัวใจเฉลิมพระเกียรติ 500 ราย เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวาระครบ 80 พรรษา และโครงการผ่าตัดข้อเข่าเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กว่า 500 เข่า จากความสำเร็จและการเติบโตที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ กลุ่มโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก ถือได้ว่าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งในประเทศไทย มีปริมาณผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาคุณภาพการให้บริการจนทัดเทียมในระดับสากล แต่สิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุด คือแนวทางปฏิบัติที่ยึดถือเป็นคำมั่นสัญญาตลอดมา คือการให้บริการดุจญาติมิตร และดูแลด้วยหัวใจ